นะครับขยับไปที่อุดรธานีครับศึกชิงเก้าอี้นายกอบจ.อุดรมีการแข่งขันดุเดือดครับแกนนำของแต่ละพรรคเนี่ยลงพื้นที่ช่วยหาเสียงนะฮะนอกจากในส่วนของตัวอำเภอเมืองแล้วเนี่ยอำเภอกุมภวาปีเองก็น่าจับตามองเช่นกันครับเพราะเป็นพื้นที่ที่ทั้งคุณทักษิณทั้งคุณพิธาขนแกนนำคนสำคัญของพรรคไปปราศัยที่นั่นนะครับไปติดตามบรรยากาศล่าสุดนะกับคุณกิ่งการก้งซุยนะครับรายงานจากอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีกันครับ คุณกิ่งการเชิญครับ
ค่ะบรรยากาศการออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกอบจ.อุดรธานีที่อำเภอกุมภวาปี ประชาชนต่างทยอยออกมาใช้สิทธิ์กันตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะที่นี่มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเกือบ 100,000 คนค่ะที่นี่นะคะอีกทั้งยังเป็นพื้นที่ที่ทั้งพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชนมาเปิดเวทีใหญ่ในการปราศัยหาเสียงที่นี่ค่ะซึ่งจากกระแสความนิยมของแต่ละพรรคศึกนี้คนส่วนใหญ่มองว่าสูสีค่ะ การลงพื้นที่หาเสียงอย่างต่อเนื่องส่งผลให้ประชาชนตื่นตัวมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งตั้งแต่เช้าค่ะตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกานะคะโดยบรรยากาศสดๆในตอนนี้ค่ะที่เขตเลือกตั้งที่ 1 หน่วยเลือกตั้งที่ 5 หมู่ที่ 4 ตำบลกุมภวาปีอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีประชาชนทุกเพศทุกวัยค่ะทยอยออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งตลอดช่วงเช้าจนถึงช่วงเที่ยงวันนี้นะคะโดยที่หน่วยค่ะมีประธานมีกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งและเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะที่คอยอำนวยความสะดวกและช่วยประชาชนตรวจสอบก่อนเข้าคูหาประชาชนที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งต่างก็ได้มาฟังการปราศัยของทั้งสองพรรคใหญ่ค่ะและมีความคิดเห็นว่าทุกพรรคต่างก็มีนโยบายที่ดีและไม่ว่าใครจะชนะก็อยากให้มาช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจก่อนอยากให้ช่วยคนจนและกลุ่มเปราะบางให้สามารถลืมตาอ้าปากได้ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ สำหรับศึกชิงเก้าอี้นายกอบจ.อุดรธานีในครั้งนี้มีผู้สมัคร 3 คนค่ะประกอบด้วยนายคณิศรขุริขังหมายเลข 1 จากพรรคประชาชนหมายเลข 2 นายสราวุธเพชรพนมพรจากพรรคเพื่อไทยและหมายเลข 3 นะคะนายดนุชตันเทิดทิศ สำหรับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนายกอบจ.อุดรธานีครั้งนี้ค่ะทางจังหวัด 20 อำเภอมีจำนวน 1,238,128 คนค่ะมีหน่วยเลือกตั้งจำนวน 2,243 หน่วยเลือกตั้งในส่วนของอำเภอกุมภวาปีนี้นะคะมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกว่า 99,438 คนค่ะทางกกต.คาดว่าจะมีผู้ออกมาใช้สิทธิ์กว่า60%ค่ะ จะเห็นได้ว่าประชาชนยังคงทยอยออกมาใช้สิทธิ์เรื่อยๆนะคะบรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อยที่อำเภอกุมภวาปีจนถึงขณะนี้ยังไม่มีรายงานการกระทำผิดค่ะสำหรับผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการคาดว่าจะรู้ผลในเวลา 23 นาฬิกาค่ะ
ครับขอบคุณคุณกิ่งการนะครับรายงานจากในส่วนของตัวอำเภอกุมภวาปีนะคาดว่าประมาณสัก 5 ทุ่มนะก็น่าจะได้รู้ผลอย่างไม่เป็นทางการสำหรับการเลือกตั้งนายกอบจ.นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ พี่น้องประชาชน 3 จังหวัดนะคะ นครศรีธรรมราช อุดรธานี เพชรบุรี มีเวลาอีกประมาณเกือบ 5 ชั่วโมง
ครับ
ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันจนกว่าจะปิดหีบเวลา 17 นาฬิกานะคะ